สวัสดีค่ะ วันนี้ThannThann อยู่ในSkytopia นะคะ ซึ่งวันนี้ทันจะพาเพื่อนเนี่ยไปชม Skyline Apartment เนาะโอเคไปกัน ซึ่ง เราเจอกับใคร เราเจอกับใคร เราเจอกับนายนะคะ เราก็ไปเลย เราเจอกับน้องนายนะคะ แล้วก็เจอใครก็ไม่ เข้าไป เข้ามานะคะขอไปดูก่อนนะว่าห้องเนี่ยจะมีกี่ประเภท อย่าไปยุ่งกับเขาเลย โอ้อันนี้มันคือเมืองในอนาคตนะคะ เราสามารถเช็คอินได้เนาะ เองเนาะ เช็คอินเองจะไม่มีพนักงานนะคะ มันก็จะมีเป็นสตูดิโอนะ สตูดิโอนี้กับสตูดิโอนี้ว่าแล้วมันต้องไม่เหมือนกันนะคะ1อันนี้เป็น 1 BR นะคะ ก็น่าจะเป็น 1 bedroom นะคะ 2 BR นะคะ ก็น่าจะเป็น 2 bedroom นะคะ เนาะแล้วมันต่างยังไง <laughs> แล้วก็มีเป็น penthouse นะคะ โอเค เราจะใช้เป็น ชั้น 10 นะคะ <laughs> ห้อง 101 เป็นสตูดิโอ 1 นะ ท่านขอเรียกเป็นสตูดิโอ 1 แล้วกัน ฉันจะมาถึงแล้วนะคะ โอเค เข้าไปดูข้างในกันเลย FC จะตามมาถึงไหมเนี่ย อันนี้นะคะก็จะมีเป็นเวลาลอยบอกขึ้นมาเลยนะคะ ก็มีเอาอาหารนะคะนี่ อันนี้มัน อ๋อ ทุกคนดูสิ มันก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเนาะ ขนม อ๋อ ในโลกไฮเทคก็ยังมีขนมเหมือนเดิมนะคะมันก็จะเปลี่ยนแปลงเนาะ อันนี้คือ เงินตู้เซฟ นี่รวยค่ะ <laughs> โอเคนะคะ แล้วเราก็เจอ ที่แต่งหน้านะคะของสาวๆเนาะที่สาวๆชอบกระจกแล้วก็เห็นวิวเมืองนะคะ มีคอมพิวเตอร์แล้วก็ เจอได้ไงอ่ะ เจอได้ยังไง นะคะ แล้วก็ที่สั่งอาหารเนาะที่โทรสั่งอาหารอะไรอย่างนี้ เตียงนอนนะคะหมีเนาะ คือประเด็นคือ เราไม่ได้เจอคุณเพนกวินนานมากแล้วคุณเพนกวินกลับมาและถือตุ๊กตาเพนกวิน ว้าว Amazing เข้าไปในห้องน้ำค่ะ ก็เป็นห้องน้ำปกติธรรมดา ดอกไม้ไฟนะคะ หรือเปล่า มันเหมือนไฟมากเลยอะ่ะ น่าจะเป็นดอกไม้ปลอมนะคะ เนาะ แล้วก็ อาบน้ำนะคะ ห้องน้ำก็ปกติค่ะ ห้องนี้นะคะจะไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะคะ แต่ก็ใหญ่อยู่เนาะ โอเค ห้องครัวก็โอเคเลยทุกคน รวมๆแล้วคือห้องนี้โอเคเลย เอ๊ะ เมื่อกี้ธนาเห็นอะไรแป๊บๆนะคะ โอเค เข้าไปดูกัน คุณเพนกวินนี่เราจะบอกเรา <gasps> ทุกคน มันคืออะไรอ่ะ อย่าบอกนะว่า เราจะต้องอะถ้าคลิกนี้มันจะเป็นสีแดงแล้วไงต่อทุกคน หรือว่าเราต้องคลิกอันนี้อ๋อ แล้วก็มาตรงนี้ใช่ไหมทุกคน อ่ะแล้วก็ปึ๊บ แล้วก็ลงมาแล้วก็มาปึ๊บ แล้วก็มาตรงนี้นะคะตึ๊บ แล้วพอมาตรงนี้ปึ๊บเราก็ต้องขยับมา แล้วให้มาอยู่ตรงสีฟ้าใช่ไหมโอ้ยเนาะ ตึ๊บ ตึ๊บโอเค ทุกคนมันมีความลับจริงๆด้วยอ่ะโอเคเราลองขึ้นมาดูนะคะ มันคืออะไรอ่ะปีนเฮ้ยโคมไฟถือโคมไฟ แล้วก็เล่นเครื่องเกมเอ๊ะโคมไฟนี่มันมีมาทำไมเนี่ย มันจะต้องใช้อะไรสักอย่างหรือตามตรงนะ หรือมันเป็นแค่โคมไฟเฉยๆอย่าคิดมากกันทุกคน มีเกมหมากรุกแล้วก็เกมนะก็ ตอนนี้เขาก็บอกเวลานะคะ ก็ ปกติดีไปดูห้องต่อไปกัน คุ้มนะได้ห้องเล่นเกมมาอีกห้องหนึ่ง โอเคเดี๋ยวเรานะคะจะลงไปเช็คเอาท์นะคะ เช็คเอาท์ที่ชั้นหนึ่ง ลงมาเช็คเอาท์นะคะ แล้วหลังจากนั้นค่ะ เราจะมาที่สตูดิโออันที่2นะฉะนั้นตั้งเป็นสตูดิโอ1สตูดิโอ2เนาะเพราะว่ามันแตกต่างกันนะคะโอเคมาอันนี้นะคะแล้วก็ห้องเดิมเหมือนเดิมเลย แล้วก็กลับไปห้องเดิม ยาคุณพี่ขายาค่ะ ให้ฉันได้รีวิวก่อน นี่ก็มีตู้ทรงตู้เซฟอะไรอย่างนี้นะคะ อันนี้ห้องน้ำนะคะนี่ อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำเนาะ เฮ้ยอ๋อ ตอนแรกนึกว่าความลับมันคลิกได้นะคะ แล้วก็แจกันเนาะหนังสืออะไรอย่างนี้ แล้วก็ เป็นกระจกมองวิวนะคะเฮ้ย What is this มันคืออะไรทุกคน อย่าบอกนะ พี่รวยอะนะ ลองเข้าไปอาบน้ำดีกว่า ทุกคนท่านรวยแล้ว เดี๋ยวทำไมThannThann กระโดดแล้วเงินมันหายไปกับตาเลยอ่ะ เนี่ย โอ้ช่างมันเถอะ โอเคนะคะเรามาตรงนี้เนาะ แล้วก็ ปล่อยเข้าไปค่ะก็รีวิวเสร็จแล้วก็ห้องครัว เฮ้ยทุกคนเอาห้องน้ำรีวิวแล้วโอ้ย ห้องครัว ก็ เป็นแบบห้องครัวที่ ไม่มีเตาอบ ไม่มีเตาอบอ๋อมีเฮ้ยThannThann นี่นะ ก็นี่ไงเตาอบไมโครเวฟก็คล้ายๆกัน หรือเปล่า ไม่รู้ไป log out กันเฮ้ยไม่ใช่ log out check out เองนะเล่นเกมเยอะเกินไปวะเนี่ย log out กับ check out มันคนละเรื่องกันนะแต่มันเอาเอาเหมือนกันไง โอเคมา check out กันนะคะ ก็ กดมาที่ตรงนี้แล้วก็ปึ๊บ1 bedroom นะคะก็ห้องเดิมไปเลย น้องๆถ้าจะรู้แบบรู้ทันแล้วอ่ะพี่เพนกวินถ้าจะรู้ทันว่าThannThann ต้องเลือกห้องเดิมแน่ๆก็มาห้องเดิมเหมือนเดิมนะคะอุ๊ย ห้องน้ำว้าวอะไรตรงนะแอบมึนหัวอยู่ ประตูมันคล้ายกันหมดเลยอ่ะ อันนี้นะคะก็ เป็นห้องน้ำอ่างน้ำอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็อันนี้นะคะเอ้ยออกอันนี้นะคะก็เป็นโซฟานะคะโซฟาม้าลายนะคะแล้วก็ทีวีนะคะอะไรอย่างนี้ เนาะเอ้ยอันนี้คืออะไรเฮ้ยทุกคนทำไมมันอ๋อผ้าม่านเฮ้ย แกนี่นะ อันนี้นะคะก็เป็นโซนห้องครัวเหมือนเดิมนะคะจะคล้ายๆกันหมดเลยทุก Who are you <laughs> นอนบนเตียงอะไรอย่างนี้เนาะก็เตียงธรรมดานะคะ ก็ที่ปิ้งน้องปิ้งนิดโอเคอยู่ฝั่งโน้นกัน แต่เหมือนท่านนั้นเห็นอะไรแวบๆนะคะว่าตู้เซฟเนี่ย มันต้องมีอะไรแน่เลยอะ เอ้าอันนั้นมันกระจกที่อะ <gasps> เราเจออะไรเราเจออะไรคะทุกคน เอ๊ะ เดี๋ยวทุกคนเปิดตู้ให้ฉันที เอ้ยปุ่มอะไรอะคลิกปุ๊บ พี่เพนกวินโอเคดีใช่ไหมคะเนี่ย ฮัลโหลค่ะโรงพยาบาลใช่ไหมคะเอาพี่เพนกวินไปเลยค่ะ อันนี้เอาไปวางได้ใช่ไหมให้มันเหมือนฝั่งนู้น แล้วยังไงต่อฉันต้องหมุนเหรอ หมุนให้มันเข้าหากัน อย่างเงี้ยเหรอ ทุกคนความลับอยู่ แบบเนี่ย ค่อยๆลงจ้าเด็กๆค่อยๆลง อุ้ยทุกคน ขอกระโดดหัวพี่เพนกวินขึ้นไปหน่อยค่ะ นั้นขึ้นยังไงอะ How to ขึ้น How to ขึ้นทุกคนอ๋อขึ้นมาตรงนี้แค่นี้ นี่ก็กล้องส่องทางไกลอะไรอย่างนี้นะคะโอเค ตึ๊บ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  หาสีม่วงก่อน สีม่วงหาย หรือว่าผ่านมาแล้ว น่าจะผ่านมาแล้วแหละ แล้วดิฉันคือ รีวิวไปแล้วเนาะโอเครีวิวหมดแล้วไป check out นะคะแล้วก็ออกกัน มีคุณเพนกวินมาส่งเลยค่ะทุกคน ตึ้งอ่ะ ไปหาสีม่วงแล้วก็ไป มาเก็บก่อนดีกว่า ตึ้ง แล้วก็ปึ๊บแล้วเราก็จะมาดู two bedroom นะคะตึ้ง โอเคเข้ามาเลย ห้องครัวค่ะ แล้วก็โต๊ะกินข้าวนะคะกับเวลาเนาะ แล้วก็ตู้เสื้อผ้านู่นนั่นนี่ นะคะ ห้องนี้ค่อนข้างกว้างค่ะ แล้วก็แพงใช้ได้เลย หมอนเหมือนก็โอ้เทคโนโลยีช่างนั้น นะคะ แล้วก็อันนี้นะคะก็จะเป็นที่ร้องดนตรีอะไรอย่างนี้เนาะ แก ฉันไม่เข้าใจว่า ทำไมเขาต้องใช้เหล็กเป็นหมอนน่ะทุกคน <laughs> เขาใช้เหล็กเป็นหมอนนะเขานอนกันยังไงอะหัวเขาไม่เจ็บหรอ นะคะฟิตเนสเนาะ ที่โยคะนะคะ สี่จอเลยเหรอว่าไปว่าไป เดี๋ยว ท่านงงว่า มันไม่มีอะไรผิดปกติเลยนะทุกคนแต่คิดว่า ไอสิ่งที่มันผิดปกติเนี่ย คือทำไมมีดำๆด้วยอ่ะ ไม่เข้าใจ อ่ะในห้องนี้จะมีความลับไหมอ่ะ เห็นว่าต้องมีแน่เลยทุกคน เฮ้ยทุกคนไงเดี๋ยวขอรีวิวก่อนนะอย่าพึ่งนะคะคุณแมนวินเนาะ ห้องอาบน้ำอะไรอย่างนี้ แล้วก็ห้องนอนนะคะ ก็มีอะไรเนาะ อย่า ฉันคลิกปุ๊บ ไอ้สามตัวนี้มาอีกแล้ว โอเคเราจะต้องหมุนให้เขาเข้าหากันใช่ไหม อย่างเช่นถ้าเกิดว่าหมุนแล้วจึ๊บจึ๊บ อ่ะล็อก ล็อก ล็อก จึ๊บจึ๊บ ล็อก จึ๊บจึ๊บจึ๊บนิดนึงนะ เราจะต้องล็อกใช่ไหมแล้วก็ ล็อกสองอันนี้ได้ไหม ล็อก จึ๊บ มาแล้วทีนี้ก็ น้องนาย รอจุดใจจ่อว่า มันคืออะไรครับ นี่ เขากำลังคำนวณนะคะว่าต้องทำยังไงให้ค่ะ ThannThann ทำตั้งนาน เขาทำแป๊บเดียวได้เลยโอเคเข้าไปค่ะ เฮ้ย what is this มันคือหนังสือร่ายมนต์ อัปปรคดักบา อะไรนี่ ตึ้งโอเค อันนี้คืออะไรอ่ะอย่าบอกนะต้องเอามาวางไว้วางได้ไหม หรือว่าเอานี้ไปวาง เนี่ยเฮ้ยทุกคน หรือเปล่า ฮะมันวางไม่เห็นได้ผลเลย หรือว่ามีแค่นี้น่าจะแค่นี้แหละค่ะ แล้วก็ รีวิวหมดแล้วแหละไป เดี๋ยวนะ ห้องนี้ ฉันอยากให้แบบ Livetopia เขาทำเป็นแบบ มีเป็นแบบตู้เสื้อผ้าแบบยาวๆเป็นห้องเสื้อผ้าไปเลย หรือว่าเคยมีแล้วแต่ฉันไม่รู้ว่ามันขอโทษที่ความมันแหลกนะคะ เกมแหลกนิดหน่อย โอเคห้องเดิม เจ้าเดิมเจ้าเก่าเพนท์เฮาส์นะไป โอ้ เพนท์เฮาส์นี่คือเสียพาสนะเสีย Robux นะแต่ว่า เฮ้ยวิวมันสวยมากเลย ห้องกินข้าวได้เอ้ยโต๊ะกินข้าวได้นั่งได้ถึง6คนเลยนะคะแล้วก็ ห้องครัวก็ใหญ่นะคะ ก็ใหญ่ ทีวีนะคะห้องนั่งเล่นเนาะ มันสวยมากๆเลยนะคะเนี่ย มีรูปภาพนะคะแล้วก็เป็นน้ำหรือเปล่านี่มันไม่รู้นะ ไปค่ะ แล้วก็นี้เป็นห้องนอนนะ น่ารักมากเลยอะสวยมาก เหมาะสำหรับคนชอบสีม่วงออกฟ้าๆอะไรอย่างนี้นะคะมีคนถือแท่งไฟแล้วหนึ่งนะคะ อ่างอาบน้ำนะคะแล้วก็ที่ล้างมืออะไรอย่างนี้เนาะกระจก มันจะวางของยังไงอะพี่มันทะลุได้ อันนี้คือ เตียงนอนนะคะ วิ่งวิ่งวิ่งนะคะ เดี๋ยวเราเจอคนบางคนที่ ว้าว มันมีด้วยเหรอใส่แบบเดินได้อะมันจำได้ว่าจึงมัน น้อยใจแน่ อันนี้นะคะจะเป็นรูปโรบอท นะคะแล้วมีคนถือไฟอ้อ เสียงอะไรอ่ะอย่าบอกนะเสียงประตู แน่เลย
Just have a little drink.
เพลงเดิมเจ้าเก่าโอเค ไอเปิดประตูเลยกันนะเสียงมันดัง อันนี้นะคะก็จะเป็นอย่าบอกนะเสียงของเจ้าเนี้ย แล้วมันฟึบลงมาหรือเปล่า แน่นอนเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้นะคะ อ๋อ โอเค คือคุณเพนกวินคือ คุณหมอคะเอากลับไปรอบสองค่ะ โอเค ไปเลยไปเลย <laughs> อันนี้นะคะก็ จุดชมวิวนะคะที่มองไปปุ๊บ เห็นครึ่งหนึ่งค่ะเป็นสีขาวอีกครึ่งหนึ่งเป็นกระจกค่ะ จบ โอเคเดี๋ยวไปดูห้องต่อไปกันนะคะ มาดูห้องนี้นะคะจะเป็นห้องนั่งเล่นเอ้ยไม่ใช่ห้องนั่งเล่นโอ้ยห้องนอนนะคะจะเป็นเตียงนอนไฟนะคะซึ่ง เรานอนเนี่ยเราควรจะปิดไฟนะคะหรือก็ปิดปลั๊กไปให้หมดเลยนะคะกลัวไฟดูดนะคะกลัวไฟดูดหัวมากเลย ฉันไม่กล้านอนอย่างนี้นะเอาจริงๆกลัวนะคะห้องน้ำเนาะ ก็ไป ก็น่าจะหมดแล้วนะเละหรือว่ามันจะมีความลับนะ มันน่าจะมีความลับค่ะเพราะว่าท่านเหมือนแบบ เดี๋ยวอย่าบอกนะห้องข้างล่างท่านยังไม่ได้รีวิวอ๋อรีวิวแล้วผ่านการเปิดมาแล้วนะคะคือท่านเนี่ยได้รีวิวเรียบร้อยแล้วนะคะ โอเคเดี๋ยวเราจะ ลองดูนะที่ห้องน้ำน่ะมันจำได้นะว่ามันมีแบบว่าที่ห้องน้ำนะคะ นี่ไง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 กดเปิดเลยค่ะ จึง อ๋อเราต้องทำตามนี้ใช่ไหม มันก็จะต้องไปทางนี้นะคะคือ 1 2 2นะฮะแดงเป็นแบบ ฟ้าแดงแดงฟ้าแดงแดงฟ้าแล้วก็ฟ้านะคะเดี๋ยวทุกคนงงแน่เลยอ่ะงั้นทำตามนั้นเจอเหรียญนะคะเป็นเหรียญทองเนาะ โอเค โอเคค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะแต่เราลืมอะไรนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่จากทางด้วยนะคะบ๊ายบายไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ